ถานีด้วย
แม่งออกมาตั้งแต่6 โมงเย็น2 ทุ่มเพิ่งถึง
เออ โคตรขี้โม้เลย
ถ้าเกิดน้องมันไม่ดีซะหน่อยนะไม่มีอะไรดีเลยชีวิตมัน
มาก บ้านเมืองเขาจี
โอ้
โอ้ย
ย น่ารักจัง
น้องคนไหน
น้องคนไหนมีสาม
คนที่สอง
โอ้
เจาะจง
อ๋อโดนัทใช่ป่ะคนที่สอง
ไอ้นักคนที่สาม
โอ้
กูอ่ะ
มึงเหรอ
ติง
มึงลูกคนข้างบ้านไอ้เหี้ย
ดูเคนตอบไม่ได้เลย
เราต้องเป็นลูกของบ้าน
ฉันเลือกกำดาวไหล
เอออยู่ดีนั่งอยู่ดีก็ร้องเพลงไอ้นี่เขามาเรื่องกับดาวไหลเฉยเลย
แล้วก็ มีการเอาแบบมาป้ายด้วยนะมีเอาป้ายเสื้อด้วย
ร้อนมากหรือเปล่าร้อนในอ่ะร้อนในไม่ร้อน
อืม
น่าจะร้อนใน
อืมถ้าเป็นคนจีนนะมันจะร้อนใน
เล่นเลือดฝอยมันแตกง่ายอ่ะ
เอ้ยแล้วมีแต่คนสงสัยว่าไปเอาเสื้อโหนมาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกันผมไปเจอที่อยุธยาเฉยเลยงง
อ๋อเห็นแน็ก
เอ้า
เอ้า
ซื้อของไปเตรียมเนี่ยปิน
อ๋อใช่เหรอ ก่อนที่จะไป
ไปอะ